สวัสดีครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขตสิบ อุบลราชธานีครับ มาพบกับทางด้านท่านผู้อำนวยการสำนักงานหลักประกันสุขภาพเขตสิบ อุบลราชธานีก็คือทันตแพทย์วุฒิชัยลำดวนนะครับ สืบเนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการระบาดโควิด สิบเก้า และก็ขณะเดียวกันพี่น้องประชาชนเอง ก็ยังไม่มีความมั่นใจเรื่องราวของวัคซีนที่เมืองไทยเราใช้อยู่ด้วยกันสองยี่ห้อก็คือ ตัวซิโนแวคและก็ตัวซินิก้านะครับเอสตราเซเนกานะครับทั้งที่เรามีการลงทะเบียน หมอพร้อมแล้วแต่ว่าคนที่ลงทะเบียนเองก็ยังมีจำนวนที่ไม่มากนักครับเมื่อเทียบกับคนที่จำเป็นต้องฉีดนะครับจำนวนมากครับอุบลเราก็เพียงแค่ สองหมื่น กว่าท่านด้วยกัน พอเป็นอย่างนี้ทางด้านสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับก็เลยต้องมีการสร้างความมั่นใจว่าทำอย่างไรถ้าเผื่อฉีดแล้วจะมีอาการแพ้มีผลข้างเคียงหรือว่าอาการที่ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นนะครับทางด้านสปสช.จะสร้างความมั่นใจให้แก่พี่น้องประชาชนอย่างไรวันนี้เราจะได้รับคำตอบจากทางด้านทันตแพทย์วุฒิชัยลำดวนนะครับท่านท่านเองก็เป็นผู้ในการสปสช.เขตสิบอุบลราชธานีครับท่านครับสวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับผม
ครับผมหลักประกันที่สปสช.จะให้แก่พี่น้องประชาชนนะครับในกรณีที่ฉีดแล้วแพ้มีอาการไม่พึงประสงค์มีอาการข้างเคียง ถ้าเผื่อมีบาดเจ็บหรือว่ามีลักษณะอย่างไรนี้หลักของการจ่ายนี้จะจ่ายอย่างไรบ้างครับเชิญครับ
คือเริ่มต้นก่อนนะครับ เนื่องจากว่าการฉีด วัคซีน โคโรนาไวรัสของเราเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่วันที่ ห้า เมษายน ที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ก็ทาง บอร์ด ของคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ย ก็ได้มีมติให้มีการ จ่าย เงิน กรณีผู้ได้รับ วัคซีนนะครับ ที่ได้รับความเสียหายจากการฉีดวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา
ครับ
สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับให้มีผลตั้งแต่วันที่
ครับ
ห้า เมษายนเป็นต้นมาเนี่ย
อ่า
ตอนนี้ก็คือถ้าท่านใดที่ได้รับผลกระทบ จากการฉีดเนี่ย ก็สามารถที่จะยื่นคำร้องได้ที่หน่วยบริการ ที่เราไปฉีด ได้เลยครับ
อ๋อ
หรือสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด
อย่างเช่นผมไปฉีดที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ ถ้าเผื่อผมได้รับผลกระทบที่ว่านี้ก็สามารถไปยื่นได้ที่โรงพยาบาล
ครับผมเพราะว่า
ที่ผมฉีด
เพราะว่าตอนที่เราไปฉีดอ่ะ เขาก็จะลง เขาก็จะมีประวัติของเรา มีการคัดกรองว่า
อืม ครับ
อุณหภูมิเท่าไหร่ ความดันเท่าไหร่การเต้นหัวใจเท่าไหร่
อืม ครับ
แล้วก็มีโรคประจำตัวอะไร น้ำหนักส่วนสูง แล้วก็ เอ่อ เราก็ต้องมีการให้พัก
อืมประมาณสามสิบนาทีหรือว่าหนึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงเอ่อครึ่งครึ่ง หนึ่ง หนึ่ง เอ่อ ครึ่งชั่วโมง
ครับ
แล้วก็จะมีแพทย์ประเมิน เภสัชกรประเมิน
อืม
ซึ่งตรงนั้นจะมีรายงาน เพราะว่าถ้าเราไป ไปสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปุ๊บเนี่ย เราก็ต้องกลับไปเอาข้อมูลจากโรงพยาบาลที่เราตรวจอยู่ดี
อ่าฮะ ครับ
จริงๆก็ให้ยื่นได้สามที่นะครับ คือหน่วยบริการ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนั้นๆ แล้วก็ เอ่อสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขตนะครับ ก็คือครับผม
ครับ ก็คือสปสชแห่งนี้
เอ
อ่าฮะคือ
<laughs> ครับผมซึ่งตอนนี้เรามีแบบฟอร์มให้ไปที่หน่วยบริการทุกแห่งแล้ว
ครับ
นะครับ คือเราก็จะมีการแจ้ง เอ่อเขาเรียกว่าขั้นตอนในการยื่นเรื่อง
อืม
ซึ่งกำหนดในการยื่นเนี่ยใช้เขาให้ให้ยื่นได้ถึงจริงๆแล้วเนี่ยมันมีกำหนดสองปีนะนะครับ แต่เราก็ไม่อยากให้รอถึงสองปีก็คือเอ่อพอทราบว่าตัวเองได้รับผลกระทบก็ยื่นมาเลยนะครับซึ่งกรรมการของเราเนี่ยก็จะมีการพิจารณา
ครับ อืม
ชดเชยให้ ซึ่งในหลักการจริงๆแล้วจะเป็นการชดเชยโดยไม่ได้พิสูจน์ถูกผิดนะครับ เป็นการชดเชยเบื้องต้น
ครับ
นะครับ ก็คือเมื่อวานนี้เราก็ได้มีการประชุมคณะอนุกรรมการของเขตไปนะครับ ก็ได้มีการชดเชยไป แปด รายจากทั้งหมดที่ยื่นมา
ครับ
สิบสอง ราย
อ๋อนี่คือเฉพาะในเขตสิบ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เขตสิบนี่คือทั้งหมดห้าจังหวัด
ห้าจังหวัดก็จะมีรายงานมาจริงๆมีข้อมูลมาเยอะ แต่ว่าเขายังไม่ได้ลงรายละเอียดในแบบฟอร์มที่เราให้เพราะในรายละเอียดมันจะมีมันมีใบรับรองแพทย์
อืม
มีการในกรณีที่นอนโรงพยาบาลเนี่ย
อืม
ก็จะต้องมีการสรุปว่า
ครับ
เราน่ะเข้าไปนอนด้วยสาเหตุใด สาเหตุจากวัคซีนจริงหรือไม่พวกนี้นะครับผม
อือฮึ ครับ อาการที่จะสามารถเรียกค่าชดเชยที่ว่านี้ครับ มีลักษณะอาการยังไงบ้าง ต้องว่าถ้าต้องให้คุณหมอรับรองที่ว่านี้ มีหลักการอะไรบ้างครับ
อ๋อ ก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะว่ามีอาการชา
มีอาการชา
ชาตามบริเวณใบหน้านะครับ ที่ผ่านมาที่ในเมื่อวานมีแปด มีแปดกรณีก็จะมีอาการชาบริเวณผิวหนังบริเวณใบหน้านะครับ แล้วก็บางคนก็ปวดศีรษะอย่างรุนแรงหรือความดันโลหิตสูง
อือฮึ ครับ
ประมาณเกือบสองร้อยตัวค่าบนน่ะนะครับ
อืม
จนจะต้องนอนโรงพยาบาลนะครับ บางคนก็จะมีอาการมีผื่น
มีอาการแพ้
ผื่นแล้วก็หายใจติดขัดอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ซึ่งบางรายก็อาจจะไม่ต้องนอนโรงพยาบาล
อืม
แต่เราก็จะพิจารณาให้ถ้ามีผลจากวัคซีนจริงนะครับ แล้วส่วนการที่นอนพักปุ๊บเนี่ยก็จะมีเขาเอ่อการวินิจฉัยจากแพทย์ที่เป็นเจ้าของไข้อยู่แล้วว่า
ครับ
เอ่อเป็นการแพ้วัคซีน
อือฮึ
เราก็เอาตัวนั้นมาเป็นมาเป็นหลักในการที่จะจ่ายค่าชดเชยนะครับ
เดี๋ยวขอย้อนกลับนิดนึง ปกติแล้วเวลาฉีดเสร็จแล้วคุณหมอจะให้นั่งพักอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าเพื่ออาการเกิดขึ้นระหว่างครึ่งชั่วโมงแล้วหายไปนี้จะมาเรียกร้องนี้ได้ไหมฮะ หรือว่า
โอ้ได้ครับได้ครับ บางคนหลังจากนั้นไปสามวันสี่วันห้าวัน หรือเป็นสัปดาห์ก็ได้ครับ
อ๋อ หมายว่าถ้าเผื่อมีอาการแพ้ มีอาการไม่อาการไม่พึงประสงค์ มีอาการข้างเคียงเกิดขึ้น ระหว่างนั่งพักสามสิบนาที หรือว่าพ้นไปแล้วเกิดอาการยังคงอยู่ ก็สามารถเรียกร้องค่าค่าชดเชยได้
ได้ ได้เลย ส่วนใหญ่จะไม่เกิดขึ้นในสามสิบนาที เมื่อวานเมื่อวานที่เราพิจารณาดูก็ก็เกิดจากกรณีที่ไปอยู่บ้านแล้ว
อ๋อกลับบ้านแหละ
เจ็ดวันด้วย
เจ็ดวันด้วย
ใช่ครับ บางคนสิบวันบางคนสิบสี่วัน
ยังมีอาการ อ๋อ
บางคนก่อนให้เข็มสอง ก็มีการพอเกิดอาการแบบนี้ปุ๊บแพทย์คนที่เขาตรวจแล้วก็เป็นคนรับรอง
อืม ครับ
ใบรับรองแพทย์ที่ส่งมาให้เรา เขาก็แจ้งแจ้งผู้ที่รับเสียหายว่าไม่แนะนำให้ฉีดเข็มที่สอง
อื
นะครับผม
ม
ก็หลายหลายท่านก็ไม่ได้เข็มสองบางท่านก็มีผลกรณีที่ฉีดเข็มที่สองไปแล้วก็มี
อือฮึ
นะครับซึ่งซึ่งเราก็ดูเป็นรายๆไป
ครับ
นะครับ
ทีนี้คุณหมอเองจะเป็นคนยืนยันว่าอาการอย่างนี้มันเกิดจากการฉีดวัคซีนหรือว่าอาจจะเกิดจากโรคอื่น
ใช่
อาการแทรกซ้อนที่เกิดจากอย่างอื่นมานี้ก็หมอจะเป็นคนการันตีว่าใช่หรือไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อครับผม
คือคือส่วนใหญ่เราก็จะให้ให้ประโยชน์กับผู้ร้องมากเพราะว่าเราถือว่าตรงนี้เป็นการชดเชย
อืม
ความเสียหายเบื้องต้น
ครับ
ก็เป็นการเรียกขวัญกำลังใจเราเข้ามานะครับ
ครับ ทีนี้เงินที่ชดเชยที่ว่านี้ครับจำนวนเท่าไหร่ทีนี้ครับ อาการเป็นอาการอย่างนี้จ่ายเท่าไหร่
เอาเอาเริ่มต้นก่อนเนาะเพราะว่าทางทางบอร์ดหลักของเรานะครับก็ได้มีการให้สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติขอสนับสนุนงบจากสำนักจากครม.
ครับ ครับ
ซึ่งครม.เราก็ทราบว่ามีการมีพระราชกำหนดเงินกู้ขึ้นมา
อืม
แล้วก็ของงบประมาณไป สามพันเจ็ดร้อย ล้านบาทเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้
ครับ
อันนี้จะไม่เกี่ยวข้องกับค่าวัคซีนนะค่าวัคซีนนี่จะเป็นของของทางฝั่งกระทรวงสาธารณสุขไปการบริหารวัคซีนตัวนั้นของเราสปสช.จะดูแลตั้งแต่เรื่องของค่าชดเชยการคัดกรองค่าชุด
อ่า รัฐบาล ครับ
พี พี อี ค่าห้องต่างๆนะครับแล้วก็ค่าแลบที่เกิดขึ้นจากการตรวจแอนติบอดีแอนติเจน
อืม
นะครับการตรวจคัดกรองที่ใช้วิธี swab test อะไรต่างๆพวกนี้แล้วก็การตรวจยืนยันโดยใช้
ครับ
อาร์ ที พี ซี อาร์ พวกนี้ใช้งบของสปสช.ทั้งหมดเลยนะครับในส่วนของการคัดกรองนะไม่ว่าเป็นข้าราชการประกันสังคมหรือบัตรทองหรือท้องถิ่นเองจะใช้งบของสปสช.ส่วนเมื่อไหร่เกิดเป็นโรคแล้วก็จะใช้งบของบัตรทองอย่างเดียว
ครับ
นะครับก็จะแยกแยกกองทุนกันไป
อืม
ซึ่งเขาจะแบ่ง สามพันเจ็ดร้อย ล้านบาทที่เราขอไปจากพระราชกำหนดเงินกู้เนี่ยนะหนึ่งร้อยล้านบาทเนี่ยเอามาจ่ายเพื่อมีการชดเชยเบื้องต้นกรณีผู้ได้รับความเสียหายจากการได้รับวัคซีนโควิดนี้อย่างเดียวห้ามมาเป็นตัวเฉลี่ยกับตัวอื่นนะครับแล้วก็มีระยะเวลาถึงสามสิบกันยายนนี้คือถึงสิ้นปีงบประมาณนี้
ครับ
กับงบนี้นะฮะแต่ว่าจะมีงบอื่นที่จะเอามาต่อแต่ไม่ใช่งบนี้คืองบนี้หนึ่งร้อยล้านบาทห้าสิบสามเขตของสปสช.เนี่ยใช้งบประมาณร้อยล้านบาทนี้ไม่หมดก็จะต้องคืนเข้าไปให้ให้ให้กองของครม.เงินกู้ตรงนี้
อืม ครับ
แล้วทีนี้หลังจากสามสิบกันยายนเป็นต้นไปก็จะใช้งบอื่นซึ่งเรายังยังไม่ทราบว่าจะใช้งบไหน
ครับ
เพราะว่าวัคซีนเราคงจะต้องมีการฉีดต่อเนื่องกันไป
ครับ
นะครับ <laughs> มันสิ้นสุดไม่ได้ซึ่งพอมาที่เขตของเราเนี่ยเราก็จะมีเขาเรียกว่าเกณฑ์การพิจารณาหรือที่เรียกว่ายี่ต๊อก แตกต่างกันไป ซึ่งเขาขึ้นอยู่กับดุลพินิจของของคณะกรรมการแต่ละเขตทั้ง สิบสาม เขตนะครับ
ครับ
เราก็มีการแต่งตั้งกรรมการเขตขึ้นมา โดยมีผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของโรคทางระบบประสาทนะครับ แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านวัคซีนในด้านของยา ในด้านของผลกระทบจากวัคซีนพวกนี้นะครับ เข้ามาเป็นกรรมการของเรา แล้วก็ เราก็จะมีการชดเชยให้กรณีเจ็บป่วยเล็กน้อย หรือรักษา รักษา ตัวเองไม่เกินสามวันนี่ก็จ่ายไม่เกิน สามพัน บาทนะครับ
ไม่เกินเท่าไหร่นะครับ
ไม่เกิน สามพัน บาท
ไม่เกิน สามพัน บาท
แล้วก็บาดเจ็บปานกลาง รักษาไม่เกินเจ็ดวันนะก็ไม่เกิน เจ็ดพัน บาท
ครับ
กรณีเจ็บป่วยมากหรือรักษา แปดถึงยี่สิบ วัน จ่ายไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือเจ็บป่วยรุนแรงต่อเนื่อง ยี่สิบ วัน แต่ ไม่ถึงกับแก่เสียชีวิตเนี่ยจ่ายหนึ่งไม่เกิน หนึ่งแสน บาท แต่ถ้าเสียชีวิตเนี่ยก็จ่ายได้ที่
อืม
สี่แสน บาท
ครับ
เท่ากันกับของ
ประกันสัง
ผู้ให้ผู้ให้บริการกับผู้รับบริการ ซึ่งถ้าเสียชีวิตก็ให้สี่แสนเหมือนกัน
อันนี้คล้ายๆกับหลักประกันชีวิตเลยใช่ไหมฮะ เท่ากับการประกันชีวิต
<laughs> คือใช่ครับก็เป็นการจ่ายชดเชยเบื้องต้นมันอาจจะดูไม่ได้เยอะเพียงแต่ว่าก็เป็นการ
ครับ
แก้ไขปัญหาเบื้องต้นตรงนี้ให้
เพราะว่ามีคำถามจากพี่น้องประชาชนถามผมใน Facebook นะครับว่าทำไมจ่ายเพียงแค่
ครับ
สี่แสน ตีค่า <laughs> คนไทยเราต่ำไปหรือเปล่าแบบนี้ครับผม
ตรงนี้ตรงนี้เนื่องจากว่างบเนื่องจากงบประมาณของเราไม่มีเนาะแล้วก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตรงนี้เป็นการเสียหายเบื้องต้นซึ่ง
อืม
เราก็ ไม่ได้ตัดสิทธิ์ที่ท่านจะไปฟ้องร้องกันเอา
อืม
ตามจริงว่าเราจะสูญเสียอะไรต่างๆตัวนี้เป็นการจ่ายชดเชยเบื้องต้น
ครับ
เหมือนกับมาตรา สี่สิบเอ็ด ของของพรบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติที่จ่ายชดเชยในกรณีที่ผู้ได้รับบริการได้รับผลเสียหายจากการรักษา
อืม
ก็จะใช้คำว่าการจ่ายเบื้องต้นโดยไม่พิสูจน์ถูกผิด
อืมฮึ
ทีนี้ถ้าเจ้าตัวเขาจะไปฟ้องร้องเอา สิบ ล้าน ยี่สิบ ล้านต่างๆ อันนั้นเป็นเรื่อง เป็นเรื่องของของของผู้ที่รับเสียหายแล้ว
ครับ
นะครับ เนื่องจากว่าวัคซีนตรงนี้มันเข้ามาแล้วมันจะต้อง จะต้องมีการแพลนที่ต้องฉีดกันถึง ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชาชนไทย
ครับ
ซึ่งมันก็จะต้องมีเขาเรียกว่าปริมาณที่จะต้องแพ้นี่เยอะ การที่เราพิจารณางบประมาณเนี่ยในส่วนของบาดเจ็บเล็กน้อยพวกนี้ปุ๊บเนี่ยเขาเรียกว่าปริมาณมันจะเยอะ
อืม
พอเอามาคูณกับปริมาณที่มันเยอะปุ๊บงบประมาณมันจะเยอะค่อนข้างที่จะเยอะมาก
ครับ
แล้วก็ตัวนี้ใช้ได้ในเฉพาะวัคซีนที่รัฐบาลนำมาจัดสรรให้เท่านั้น
ก็คือเพียงแค่สองแบรนด์
ไม่ไม่สามารถจ่ายให้วัคซีนที่ท่านฉีดเองที่โรงพยาบาลเอกชน
อ๋อที่ว่า คือบางคนนี่ไปบินบินไปฉีดที่อเมริกา
เราไม่รับผิดชอบ
บางคนนี่คือไปฉีดกับทางด้านโรงพยาบาลเอกชน
เอกชน
อันนี้คือภาครัฐไม่รับผิดชอบ
ไม่รับผิดชอบครับ
เฉพาะที่รัฐฉีดให้สองยี่ห้อก็คือตัว
ครับผมก็ซิโนแวคกับแอสตราเซเนกาที่จะได้มาเดือนมิถุนายน
ทางด้านตัวซิโนแวคกับ อ๋อมีเพียงแค่สองยี่ห้อนี้ที่อยู่ในข่ายนี้
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
ครับผมครับ
เอ่อทีนี้ในส่วนของ ของเอ่อ การที่เราจองสิทธิ์เรื่องเรื่องของวัคซีนณปัจจุบันเนี่ยณวันนี้นะประมาณสองล้านห้าแล้วนะครับ
อ่าฮะ
ที่ได้รับการฉีดวัคซีนเขาเรียกว่าเข็มนะ
ครับ
จะยังไม่ลาไม่เป็นราย เพราะว่าแต่ละคนก็จะได้ได้สองโดสก็คือสองเข็ม
ครับ
นะครับ ตอนนี้ก็คือมีผู้ที่ได้รับวัคซีนอยู่ประมาณ สองจุดห้า ล้านโดส บางคนอาจจะได้รับสองโดสไปแล้ว บางคนก็เพิ่งเริ่มหนึ่งโดส
ครับ ครับ
แต่เดือนมิถุนายนเนี่ยแอสตราเซเนกานี่จะเข้ามา แล้วเกรงว่าปัญหาในเรื่องของ ของเอ่อความเสียหายเนี่ยมันก็คงจะ อาจจะมีเพิ่มตามมา อันนี้เราอนุมานเอานะครับว่ามันจะต้องมีเพิ่มตามมา
อืม
เพราะว่าตอนนี้มีหลายท่านจองเข้าไปอยู่ประมาณที่เจ็ดล้าน
ครับ
เจ็ดล้านคนแล้วในหมอพร้อมนะครับ
อืม
ก็คือวัคซีนที่จะมามิถุนาเนี่ยก็จะถูก เอามาบริหารจัดการและฉีดให้ประชาชนทั่วไปที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไป หรือวัยวัยวัยทำงาน
ครับ
พวกนี้นะครับที่ไม่ได้มีโรคประจำตัวเจ็ดโรคพวกนี้รวมอยู่ด้วย ซึ่งพอมีประชากรที่มีอายุเพิ่มมากอายุสูงขึ้นมากกว่า หกสิบ ปีเนี่ย ก็ผลกระทบจากการ จากการให้อาจจะต้องมี
ครับผม
นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่เราดู แปด เคสเนี่ยจะมีเป็นเล็กน้อยกับปานกลางเท่านั้นนะครับ เรายังไม่มีถึงรุนแรง ก็จะมีการจ่ายอยู่ที่ สามพัน ห้าพัน มีสูงสุดเมื่อวานนี้ก็คือ หนึ่งหมื่น บาท
ครับ
หนึ่งหมื่น บาทครับ
หนึ่งหมื่นบาทนี้เขากรณีเคสเขาคือเป็นอะไรครับ
เคสกรณีเป็นอันนี้บอกบอกได้เลยนะว่าเป็นเจ้าหน้าที่คือเป็นพยาบาลของโรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์
ครับ
เพราะว่าในล็อตแรกๆของของวัคซีนวัคซีนซีโนแวคเนี่ยเขาจะให้ บุคลากรทางการแพทย์ที่ต้องสัมผัสกับคนไข้มากก่อน
อืมฮึ ครับ
ก็เลยเลยกลายเป็นวัคซีนซีโนแวคเขามีอาการที่แบบ
อืม
แบบไม่ค่อยคือมีอาการชา
อืมฮึ
ชาหมายความว่ากล้ามเนื้ออ่อนแรง
ครับ
นะครับ แล้วก็จะต้องต้องนอนโรงพยาบาล แล้วก็ถูกส่งต่อมาที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์
ครับ
แล้วก็มีการตรวจโดยการเรียกว่า เอ็ม อาร์ ไอ โดยใช้คลื่นแม่เหล็กนะครับ
อืมฮึ
ก็พบว่ามีปัญหาในเรื่องของของ ของหลอดเลือดที่ที่มันตีบเรียกว่าหลอดเลือดสมองที่มันตีบเรียกว่าสโตรก
อ่าฮะสโตรกครับผม
นะครับ ก็มีการให้ยาในเรื่องของการละลายลิ่มเลือดพวกนี้ไป
อ๋อครับ
นะครับ ก็เลยนอนรักษาตัวอยู่ประมาณ ยี่สิบ วัน
ครับจ่ายไปเป็น
ก็เลยก็เลยเข้าข่ายเข้าข่ายเจ็บป่วยที่รักษา ร่างกาย แปดถึงยี่สิบ วัน ก็คือเป็นการเจ็บป่วยมาก
อืม
แต่ว่าถ้าเจ็บป่วยต่อเนื่องรุนแรงแล้วก็ยังเสียชีวิตเนี่ยยังไม่ปรากฏในเขตของเรา
ครับผมตอนนี้ทั้งหมดที่มีคนส่งเรื่องร้องเรียนเข้ามาขอค่าชดเชยที่ว่านี้ทั้งหมดตอนนี้กี่รายครับ
เราจะมีกรรมการของเราเนี่ยจะประชุมทุกสัปดาห์
ครับ
อย่างเมื่อวานเนี่ยเป็นวาระเร่งด่วน เนื่องจากเป็นนัดแรกเราเลยประชุมวันพฤหัส
ครับ
วันครั้งต่อไปเราจะประชุมทุกศุกร์เดือนหนึ่งจะประชุมสี่ครั้ง
อือฮึ
แล้วหลังจากนั้น
อืม
หลังจากที่กรรมการพิจารณาปุ๊บ ห้าวันทำการก็จะ ถ้าได้รับการพิจารณานะว่าเข้าข่าย แล้วก็จะมีการเงินก็จะเข้าบัญชีของผู้ให้บริการทันที
อืม
นะครับ เนี่ยอันนี้ก็คือถือว่าเป็น เป็น เป็นกฎหลักของสปสชเลยที่ท่านท่านบริหารต้องการให้ผู้ได้รับความเสียหายได้รับงบประมาณ
อืม
จากการชดเชยนี้ได้เร็ว
ครับ
นะครับเราเลยมีการประชุมถี่ขึ้นล็อตแรกนี้เข้ามาเนี่ยมีสิบสองคน แต่มีคนที่เตรียมที่จะเข้ามาในร่วม ยี่สิบสามสิบ คนอยู่นะครับ
ครับผม
ในสุกร์หน้าเนี่ยท่านนี้คิดว่าน่าจะน่าจะมีผู้ที่ร้องเอ่อมีผู้ยื่นคำร้องน่าจะต้องมากขึ้นเพราะว่าเราได้เอาแบบฟอร์มต่างๆ
อือฮึ
ลงไปที่หน่วยบริการ
ครับผม
แล้วก็มีการเริ่มฉีดในเดือนในเดือนมิถุนาก็จะมีการเริ่มฉีดกลุ่มประชาชนทั่วไป
ครับ ถ้าเผื่อพี่น้องประชาชนชมคลิปนี้หรือว่าฟังรายการวิทยุอยู่นะครับ และอยากจะรู้รายละเอียดเรื่องนี้นะครับ จะเข้าไปดูได้ที่ไหนครับผม
มี Facebook ของสปชมีนะครับอ่าได้ครับ
อ๋อในใน Facebook ของคือคือ คือ search หาก็ได้นะฮะ search หาจาก Google
ได้ครับ หรือว่าถ้า ถ้าถ้าไม่มั่นใจ เพราะว่าบางทีเราออกไปที่ที่บ้านแล้วเนี่ย เราไม่มั่นใจว่าอาการแบบนี้เราจะยื่นต่างๆได้ไหม ก็โทรไปที่
อ่า
หนึ่งสามสามศูนย์ ได้เลยนะครับ
ครับผม
หนึ่งสามศูนย์ ก็จะบอกช่องทางว่าจะต้องปฏิบัติยังไงทำยังไง เพราะบางทีเราอาจจะไม่ต้องเสียเวลาไปโรงพยาบาล
ครับ ครับ
นะครับ เพราะว่ามันก็จะมีมีวิธีการมีช่องทางต่างๆ ที่จะอำนวยความสะดวกให้อยู่
สรุปว่าช่องทางของการร้องเรียนมีมีทั้งหมดสามช่องทางที่จะส่งเรื่องได้
ครับผม
หนึ่งคือที่สถานโรงพยาบาลหน่วยหน่วยพยาบาลที่ท่านไปฉีด
หน่วยบริการ ที่ฉีด
สองคือสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด
ใช่ครับ
สามก็คือที่สปสช
สำนักงานเองใช่ครับผม
เขตสิบที่ว่านี้อาการนี้คือทั้งที่เกิดขึ้นในระหว่างฉีด
ตรวจ
และก็หลังฉีดจะกี่วันก็ได้นะครับ
สามสิบนาที ได้ กี่วัน
แต่ว่าจะมีแพทย์เป็นคนที่พิสูจน์ว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรใช่จากการฉีดวัคซีนจริง
ครับผม ใช่ครับ
หรือไม่ถ้าเผื่อใช่ก็จะมีการจ่ายตามอาการที่ว่านี้
ใช่ครับ
ตั้งแต่ หนึ่งพัน บาทสูงสุดก็คือสี่
อ๋อ อ่าไม่เกิน สามพัน บาท
ที่ว่าสูงสุดว่า
แล้ว
สี่แสน
สูงสูงสุด
บาทที่ว่าเสีย
สี่แสน บาทครับ
อ่าสูงสุดนี่คือ สี่แสน บาท เริ่มต้นที่อาการอยู่ที่เท่าไหร่
ครับผม อาการก็เป็นแบบว่ามีความดันสูง
อ่าฮะ
ปวดศีรษะไม่ไม่ลงนะครับคนไข้มีอาการชา
ครับผม อืม ครับ
นะครับ ตามมือตามเท้าตามใบหน้า และมันไม่หายหรือว่ามีอาการปวดบวมบริเวณนั้นหรือมีผื่นอะไรต่างๆนะครับ
อ่าฮะ ครับ
กล้ามเนื้ออ่อนแรงพวกนี้ต่างๆได้หมดเลย
ครับผม ครับ
นะครับ
วันนี้ทางด้านรายการนครคุยข่าวต้องขอบคุณทางท่านแพทย์วุฒิชัยลำดวนนะฮะผู้ในการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขตสิบอุบลราชธานีที่มาให้ข้อมูลความรู้แก่พี่น้องประชาชนในครั้งนี้ด้วย และก็ทุกท่านสามารถที่จะติดตามข้อมูลข่าวสารเหล่านี้ผ่านทางด้านแฟนเพจของสปสชเขตสิบอุบลราชธานีครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ